ข้าวปุ้นรวมมิตร อันนี้วัว เขาเขาไว้ขายหมดแล้วนะเนาะขายทุกตัวเลยเนาะ
ตัวนี้คือว่าขายแล้วก็มันแพงแสนห้า
โอ้ไอตัวนี้แสนกว่าเหรอ
แสนห้าครับซื้อมาแสนห้า
ท่านผู้ชม อันนี้แสนห้า
ซื้อมาแต่น้อยๆครับ
อ่ะอันนี้อันนี้ราคาแสนห้าใช่ไหมครับผม ไอไอตัวนี้ลูกมันบอก
บ่ครับมันเป็นงัวสาว
โอ้โห โอ้แสนกว่า
มันเป็นเลือดนอกไหม
อืม
เลือดนอก
อันนี้เลือดผสมนอกเนาะมันชื่อพันธุ์ชื่อพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เจอกับพันไหนของมันบ่
แต่แต่ว่ามันราคาแสนห้าเลยนะ
ครับซื้อมาตัวน้อยๆซ้ำ
คือ โอ้
ตัวหมูนอนนั่นแหละ
แต่ตัวนั้นน่ะดีจนน่าจะตัวหุ่นดีตัววันตัวผู้ตัวนั้นน่ะ
ครับ
อันนี้ตัวเมียเนาะอืมเฮ้ยทำไมใจดีจังมา มาดูแลให้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ อันนี้รามันเลือดร้อยล่ะ มั้ง
รามัน
บรามันเลือดร้อยนึกว่าเรียบร้อย เราก็พูดไม่ค่อยถูก
เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วตัวนึงแล้ว
เออ
เรียบร้อย ตัวซื้อว่าแสนหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นตัวนี้ตัวตัวเมียตัวตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ตัวผู้ครับ
โอ้โห เออมีเขาบอกว่ามันจะมีตราประทับอยู่ข้างๆเขาเรียก เขาเรียกเอ่อ number ของนั้นเออนั่นไง
นัมเบอร์
number เขา อืม ตัวนี้งามมากเลยนะตัวนี้คงราคา ราคาก็เป็นแสนแล้วเนาะ
แสนหาครับ
โอ้แสนห้า เขาสร้างอันนี้ได้โปร่งดีตัวเนี่ยอัน
ครับสร้างนี่ก็สองแสนกว่า
อ่าค่าสร้างนี่สองแสนแล้วครับ
ครับ
โอ้
สองแสนกว่าค่าสร้างก็สามสี่หมื่นหนึ่งค่าสร้าง
สอง อืมอุปกรณ์เราเนาะ
ก็ มันแพงน้ำเหล็ก
อุปกรณ์เราแล้วก็ ค่าช่างก็ตกไป
สามหมื่นกว่าบาทเลย
สามหมื่นกว่าโอ้แต่พูดถึงบรรยากาศมันก็ดีมันโปร่งอะนะเนาะ
ครับ
มันโปร่งมันไม่ให้วัวเครียดนะเนื่องจากเวลาสร้างออกมาแล้วนี่ลมมันถ่ายเทสะดวก แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าวัวก็อยู่อย่าง อ่า อารมณ์ดีคือเหมือนเหมือนว่ามันไม่มีอะไรที่จะตึงเครียดดูเวลาเขาหลับเขานอนเนาะ เขาจะนอนอย่าง เหมือนว่าแบบแบบ สายตาก็ไม่ต้องเหงาหงอยน่ะ จริงวัวมันสดชื่นเสมอเนาะมันอาหารกิน อย่างน้ำนี่ อย่างคุณน้าอย่างอย่างมูลมันเอาไปขายตลอดเลยบ่
บ่ครับจนมาบ่ได้เอาไปขาย มัน
โอ้
มันมีคนขายซื้อแล้วเนี่ย
เหรอ
คือเขาใส่หน้าให้เนี่ย
เออเนาะ
ใส่หน้าก็
อืม
ยังจะได้ กินด้วยสิ
โอ้โห
บ่ได้เอาไป
ครับ
กินเอาของไปกองไว้ข้างหน้าก็กิน
กินดีแท้เนาะไหนไหนไหนเครื่องตัดหญ้าไอ้เครื่องอันนั้นอยู่นั้นเครื่องสับ
นะครับ
อ๋อเครื่องสับอ่าอันบางบางเจ้าเขาบดมีอยู่เจ้าหนึ่งอยู่ทางบ้านผมแหละเขาบดมันก็เป็นฝอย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 เนาะอันนี้ อันนี้สำหรับเขาบดเอามันจะได้ รสชาติในการเคี้ยวของวัวด้วยเนาะพูดถึงเออนี่ไง คือถ้าเกิดบดมันละเอียดเกินไปวัวกินก็มัน อืมนี่ไง นี่อันนี้เนี่ยพอบดเป็นชิ้นๆมันก็เหมือนว่าได้รสชาติของ หญ้าธรรมชาติอะเนาะ อืม งามทุกตัวเลยสะอาดด้วย แล้วได้กินอาหารเสริมไหมคุณนะ
กินครับ
กินเช่นไอไออะไร เหมือนเหมือนก้อนเกลือเนาะเกลือแร่บ่
เกลือแร่ครับ
โอ้มีเพลงฟังด้วย
เกลือแร่
เปิดเพลงให้ฟังด้วยได้นี่เนาะวัวชอบฟังเพลง <laughs> มีวิทยุให้ฟังด้วย เออดีจัง อ๋อ ไม่ได้เอาตังค์แม้แต่บาทเดียวช่วยเขาดูแลบ่
มัน บ่ทันได้จักเที่ยแหล้ว
อืมอุ้ยอย่างเขาขายได้เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนมันแบ่งให้ใช้บางบ่
โอ้มันบ่คุ้มนะครับ
คะ
ค่าหัวอาหารเดือนหนึงเบิดตัวนี่ตกไปรวมสองหมื่นล่ะ
บ่
ครับ
โอ้ แล้วคุณน้าเดือนเดือนหนึ่งขายขายได้บ่อยไหมหรือยังไง
โอ้ยมันก็แล้วแต่มันแล้วแต่ล่ะครับ
อืม
ว่านเขาก็มาเบิ่งเขาว่าสิเอาสองตัวบัดนี้ตกลงราคากันบ่ได้เขาก็เลยบ่
บ่ โอ้เขาก็เลยไม่มาเอาแต่แสดงว่ามีคนเข้า
ครับว่าสิเอา ศูนย์สี่กับตัวนั้น
แสดงว่ามีคนเข้ามาดูประจำประจำเนาะ
อีกมือสองมือก็สิมาเลยครับไม่
อืม ว่าอำเภออะไรนะอำเภอโพนทองเหรอ
อำเภอ
อำเภอธวัชบุรีเนาะ
อันนี้อำเภอเชียงขวัญครับ
อ๋ออำเภอ อำเภออะไรนะ
เชียงขวัญ
เชียงขวัญอ๋อ เอาแล้วธวัชบุรีอยู่ที่ไหนธวัชบุรี ไปอีกเนาะ
ยับอะไรครับ
อืม โอ้โหออกมาจากไอ้นั่นไกลเหมือนกันเพราะถ้าเวลาน้ำมาเยอะๆมันท่วมบ่แถวๆเนี้ยน่ะ
บ่ครับมันก็ไหลไป
อืม ที่ไปถึงไหนที่ของของเจ้าของเพิ่นน่ะ
นี่ครับรอบ
อ๋อไอ้บริเวณที่
ครับเฮ็ดรั้วไว้นะ
ที่ที่รอเนาะ บ้านหลังนั้นเขาเลี้ยงหมูเป็นนั่นเลยบ่เดี๋ยวไปดูตรงนั้นหน่อยนะครับ
ครับผม
โอ้ ตัวนี้ก็ท้องตัวนี้คุณน้าท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อ่าแล้วครับตัวนี้ตัวตัวตัวพุ่นหกครับ
ไอตัวกลางนะห้าเดือน
หกครับตัวกลางครับ
โอ้หกเดือนแล้วบอกปกติวัวโดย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 มาตรฐานของการท้องอ่ะกี่เดือนเขาคลอดอ่ะ
เก้าครับ
เก้าเดือนโอ้พอพอพอกับคนเหรอเนาะ เออ ไม่ตัวเองก็เคยเลี้ยงวัวแต่เลี้ยงวัวบ้านธรรมดาธรรมดา
มันคือกันเลยครับ
แบบเลี้ยงตามท้องไร่ท้องนาไม่ได้ เออมาทำฟาร์มหรือทำอะไรให้เขาอยู่แบบนี้เนาะแบบนี้ดีเพราะเนี่ยพี่ไอ้คุณนักกลางคืนมียุงเยอะไหม
บ่ค่อยเยอะครับนี่นี่
บอก ออ
เพราะว่าติดไฟมันก็เลยบ่ค่อย
โอ้อ้าวไฟดวงนี้มันกันยุงได้เหรอ
อันนี้ไฟกันยุงเลยครับ
เฮ้ยดีจัง เดี๋ยว มันมันช่วยได้เนาะ เวลากลางคืนก็ต้องเปิดตลอดทั้งคืนบอก
ครับ
เออดีจัง อืมเนี่ยดู แสดงว่าแต่ละละวันก็กินอาหารเยอะเนาะ กินเยอะจน
กินเสร็จนี่ก็พักแล้วครับ
เพราะมันหลายตัวเนาะ
พักแล้วก็บัดนี้สี่โมงแลงให้กิน
โอ้อีกทีหนึ่งอ๋อมันไม่ได้ว่ากินตลอดทวีทวีทั้งวันอ่ะเนาะ
ครับ
เออดีจังงั้นน่ะ นั่นแหละวิธีเลี้ยงวัวไปงั้นเราก็แย่เราก็ต้องไปตัดหญ้าตัดอะไรต่างๆให้ตลอดเวลาก็ไม่ไหวเนาะ
อันนี้มันดีคือปลูกหญ้าไว้ข้างนอกก็ปลูกไว้
อืม ครับ โอ้ ปลูกทางนอกที่อีกอีกแปลงอ่ะเนาะ
ครับยังมีทีอยู่ครับ
ครับ ดีดีดี โอ้ อ๋อคนนั้นเป็นหลานบ่เจ้าของอ่ะ
ครับเป็นร้าน
อืม
ร้านไส้ยี่ดีนั่นมันบักมันไปต่อภาษีนั่น
บ่
บักเจ้าของงัวเนี่ยอันนี้มันหมู่เป็นร่วมหุ้นกัน
รวยเนาะ รวยจนทำทำธุรกิจวัวฟาร์มขาย
มันเอ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับ
สบายเลย
ว่านนี่ก็ไป เบิ่งเครื่องอัดเฟืองอยู่กับศรีสะเกษ
ฮะ
ไปดูเครื่องอัดฟางอยู่ที่
อ๋อเหรอแพงไหม
เงินสดก็สองแสนห้าสองแสนห้าถึงสองแสน
สองแสนห้าเนี่ยมันได้อะไรบ้างอะครับ
ก็ได้แต่เครื่องอัดฟางแล้วครับ
ไม่ได้รถเหรอ
ไม่ได้รถถึงอันนี้ซื้อทั้งรถทั้งหยังก็ตกล้านกว่าบาท
เออใช่ใช่มีอยู่ในบ้านเขาซื้อเหมือนกันมีรถคันหนึ่งแล้วก็มีเครื่องอัดคันหนึ่งเนาะ
เครื่องอัดคู่บตาบ่ครับ
อะ
ของคู่บตาบ่
น่าจะใช่นะ เป็นร้านเหมือนกันในที่บอกนั่นแหละราคาเดียวกันเลย
ถามคู่บตากันฟ้อนเอากันล้านเจ็ดแสนกว่าบาทพุ่นนะ
นั่น นั่นนะโอ้ โอ้เวลานั้นก็รับจ้างอัดฟาร์มเหมือนกันนะเนาะ
ครับ
อืม ใช่ ก็ไปนานจังอยู่ไกลไม่บ้านอ่ะ
สองสามกิโลเลยมันไปหาหยังครับ
สองสามกิโล อ๋อจะเป็นเอกสาร เนาะ อืม
มาแล้ว
มาแล้วเนาะ ดีจังเลย
ก็รถ รถมาขา
บรรยากาศดีเนาะ นี่ไง
โรงงานอยู่สุรินทร์ ถ้าซื้อหน้าโรงงานน่าจะสองร้อย
ขอบคุณมากครับอะไรนะครับสองร้อย
สองร้อย หกสิบห้านี่ละมั้งครับ ถ้าซื้อหน้าโรงงาน
เหรอ อ๋อ
อาหาร
อ๋อ ดีเนาะทำธุรกิจตัวเอง นั่นเลยอ่ะ อืม อืม โอ้ เครื่องบินวิ่งผ่านตรงนี้เลยเนาะ อยู่ใกล้สนามบินเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ตรงรั้วที่เรามองไปเนี่ยเป็นรั้วคือ
ครับ บอ มีหน้าเสียงรถถึงดัง <laughs> โอ้เสียงเครื่องบินดังสนั่นไหว ดีแท้ โอเคแค่นี้นะให้ผู้ชมสนใจก็สามารถมาติดต่อซื้อได้ทุกตัวเนาะ <laughs> ทุกตัวนะแสนกว่านะแสนห้าตัวนั้นนะ ตัวละแสนห้าใช่ไหม
ตอนนั้นเปิดไว้แสนเก้า
เพื่อว่าแสนเก้าคือเหมือนว่าลูกค้าต่อรองได้เนาะ โอ้ได้เลย เข้าไปใน Facebook ของท่านได้เหมือนกันเด้อ เจ้าของฟาร์มน่ะติดต่อสนใจก็ซื้อได้ไปเลี้ยงได้ดูแต่ละตัวตัวนี้ท้องหกเดือนแล้วเด้อเนี่ยหกเดือนซึ่งวันนี้ก็โดนจัดจำหน่ายไปแล้วใครที่ซื้อไปโชคดีอีก หกอีกสี่เดือนก็ได้ลูกมาเลี้ยงต่อ ได้กำไรตัวหนึ่งมาเลยแต่ราคาเท่าไหร่นั้น ไม่ทราบเพราะว่าเราไม่ได้รู้ราคา โอเคเนาะพบกันใหม่ในช่วงถัดไปสวัสดีครับ